สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นวันพฤหัสนะครับที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับอ่ะวันนี้จะมาเล่นลูกกลิ้งท่ายืนเหมือนเดิมนะครับ ขอเท้าความนิดนึงนะครับ ท่ายืนนะครับ ถ้าใครที่เล่นได้แข็งแกร่งแล้วเล่นท่ายืนทำท่าได้สวยลงได้สุดนะครับ และ มีวิธีทำอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เกิดอาการมีผลข้างเคียงแบบไหนในเวลาที่เล่นนะครับ เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนหรือว่า เอ่อเล่นไม่ถนัดอย่างไร หรือว่าเล่นถนัดแบบไหนอย่างไรครับ แล้วได้หุ่นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ได้หุ่นอย่างนี้หรือยังนะครับ ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วหรือยังนะครับ เกิดซิกแพคหรือยังนะครับซิกแพคเกิดหรือยังเกิดแพคขึ้นหรือยังนะครับ ผมเชื่อไปอย่างยิ่งว่าถ้าท่านเล่นเป็นประจำนะครับ เล่นได้ ไม่เยอะเล่นได้ไม่หลายครั้งไม่เป็นไรทำได้ถ้าไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านขยันเล่น ท่านเล่นเป็นประจำนะครับ ใช้ลูกขยันนะครับ ผมเชื่อเลยว่า สุขภาพร่างกายท่านสรีระของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแน่นอน ท่านมามองดูสรีระของท่าน ผมเชื่อเลยว่าเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ ทำเท่าที่เราทำได้นะครับทำเท่าที่เราทำได้ ทำเท่าที่ร่างกายเราไหวนะครับจำไว้อย่างหนึ่งนี่คือคติของผมนะครับ ในเรื่องราวส่วนตัวนะครับ ท่านจะถนัดอย่างไรถนัดแบบไหนท่านเล่นอย่างนั้นนะครับทำเท่าที่ท่านถนัดนะครับ และทำเท่าที่ท่านเหนื่อยนะครับ มาเถอะครับค่อยๆทำครับอ่าเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำถามว่าทำให้มากกว่านี้ได้ไหมทำได้ แต่เราทำเท่าที่เราเหนื่อย เราทำเท่าที่เราไหวนะครับ เราทำได้เท่าไหร่ทำเท่านั้นแล้วยกต่อไป เราไปทำอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ